โปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด อยากช็อปแต่ไม่อยากเจ็บ ซื้อสินค้ายังไงให้ได้ของแท้ราคาดี Packtip มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Packtica Packtip นะครับ แน่นอนเลยว่า Facebook หรือว่า Instagram ของทุกคนในตอนนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยโปรโมชั่นมากมายของโปรเดือน สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ และในวันนี้เราจะมาแนะนำว่าซื้อยังไงให้ได้ของแท้และราคาดีนะครับ สินค้าที่หลายๆคนนั้นมักจะหลงกลกับราคาที่มันลดถูกมากๆในโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด หรือว่าของที่โดนปลอมมากๆนั่นก็คือสินค้าที่เกี่ยวกับแฟชั่น เสื้อผ้า รองเท้ากางเกง แล้วก็เป็นสินค้า ไอ ที เช่น โทรศัพท์ แท็บเล็ต หน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าตัวคอมพิวเตอร์นั่นเอง แน่นอนเลยว่าของพวกเนี้ย ถ้าเราไม่ได้ไปดูกับตาตัวเอง เราดูแค่รูปออนไลน์เนี่ย คุณอาจจะพลาด และเราก็มีวิธีสังเกตง่ายๆ ก่อนที่เราจะซื้อออนไลน์นะครับ ถ้าทุกคนนั้นใช้แอป Shopee Lazada ให้ไปซื้อที่ Official Store ของร้านค้านั้นๆนะครับ Official Store คืออะไร ถ้าเป็น Shopee ก็คือ Shopee Mall ส่วนถ้าเป็น Lazada ก็จะเป็น LazMall นะครับ จะมีสัญลักษณ์แดงๆอยู่ตรง บนหัวของสินค้า สัญลักษณ์พวกนี้คืออะไร คือสัญลักษณ์ที่ได้รับการรับรองมาจากทางแพลตฟอร์มของ Shopee Lazada นะครับ ว่าร้านเนี้ยมีตัวตนอยู่จริง สินค้ามีคุณภาพ แล้วก็ไม่โกงคุณอย่างแน่นอน จุดสังเกตอีกอย่างนะครับ คือสินค้าจะต้องไม่ถูกมากจนเกินไปนะครับ ถ้าสินค้าถูกมากๆเนี่ย คนก็ต้องดูดีๆ และตรวจสอบดีๆนะครับ ว่าเป็นร้านค้าของ Official หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ร้านค้าของ Official เนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าอาจจะไม่ใช่ของแท้หรือของปลอมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นลำโพงขายอยู่ เจ็ดพัน แต่พอเข้าโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด ปุ๊บ เหลือ สองพัน กว่าบาท สินค้าชิ้นนั้นน่ะอาจจะไม่ใช่ของแท้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นของมือสองก็ได้ ให้ทุกคนนั้นดูดีๆนะครับ การดูรีวิวนะครับ แต่ทุกคนอย่าเพิ่งไปเชื่อรีวิวเยอะนะครับ ให้ดูรีวิวดีๆนะครับ บางทีอาจจะเป็นหน้าร้านของทางร้านค้าก็ได้ ให้ทุกคนเนี่ยพยายามอ่านแล้วก็ดูของที่เขาถ่ายรูปมานะครับ ว่าเป็นของจริงหรือเปล่า แบบเป็นของที่ตรงกับรูปที่เราจะสั่งหรือเปล่านะครับ วิธีที่สี่นะครับ วิธีนี้คือการอ่านรายละเอียดสินค้าให้ครบถ้วนนะครับ เพราะว่ามีกรณีที่คุณลุงคนหนึ่งนะครับ ซื้อ iPhone ออนไลน์มานะครับ แต่ว่าได้เป็นแฟลชไดรฟ์เนื่องจากคุณลุงคนนั้นอาจจะอ่านรายละเอียดไม่ครบถ้วนหรือเปล่า แล้วก็ให้ระวังไว้นะครับ สินค้าที่มีขนาดหรือความกว้างความสูงก็ตามเนี่ย เช่นหม้อหุงข้าวนะครับ คุณต้องดูขนาดดีๆนะครับ ว่าหม้อหุงข้าวเนี่ยเป็นหม้อหุงข้าวเด็กเล่นหรือเปล่า เพราะว่ามีคนเคยพลาดแบบนี้มาแล้วนะครับสำหรับคนที่ใจร้อนนะครับ ซื้อมาก่อนวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด แล้วนะครับ ผมก็มีวิธีเช็คง่ายๆนะครับ ว่าสินค้าที่คุณซื้อมานั้นเป็นของแท้หรือว่าของปลอมนะครับ บนบรรจุภัณฑ์เนี่ยมีสติ๊กเกอร์โฮโลแกรมที่เป็นแบบนี้ แล้วมี คิว อาร์ Code หรือมี คิว อาร์ Code บนกล่องบรรจุภัณฑ์หรือเปล่าครับ จากนั้นทุกคนเนี่ยหยิบมือถือขึ้นมา เปิดกล้องเลยไม่ต้องเข้าแอปอะไรทั้งนั้น แล้วสแกนเข้าไปเลยครับ สแกนเข้าไปแล้วก็จะเจอหน้าเว็บหรือหน้า landing page นะครับ ที่จะขึ้นว่าสินค้าชิ้นนี้เป็นของแท้หรือของปลอม ส่วนสแกนไปแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนั้น ก็ลองไปติดตามแบรนด์นั้นๆดูนะครับ แล้วก็มีสแกนอีกอย่างหนึงนะครับ คือสแกนเข้าไปแล้วเป็นให้ add ไลน์นะครับ อันเนี้ยอยู่ที่แบรนด์นะครับว่าอาจจะไม่ได้ทำระบบกันปลอมขึ้นมาหรือเปล่า มีแค่ คิว อาร์ Code ที่ให้สแกน add เพื่อนทางไลน์เท่านั้น ส่วนถ้าคุณสแกนไปแล้วนั้นเจอ check now นะครับ ให้คุณการันตีได้เลยว่าสินค้าชิ้นเนี้ยสามารถเช็คได้ว่าของแท้หรือของปลอมนะครับ ส่วนเจ้าของแบรนด์ท่านใดนะครับ ที่ยังไม่มีสติกเกอร์โฮโลแกรมกันปลอมบรรจุภัณฑ์กันปลอม ระบบกันปลอมนะครับ ที่สามารถเช็คได้ถึง location ของผู้บริโภค ว่าผู้บริโภคนั้นอยู่ที่ไหนอายุเท่าไหร่ชื่ออะไรนะครับ แล้วก็มีระบบที่ช่วยดึงดูดลูกค้าให้กลับมาซื้อซ้ำนะครับ นั่นก็คือระบบ Lucky Draw นะครับ ให้ผู้บริโภคนั้นได้ชิงโชคและกลับมาซื้อซ้ำกันนะครับ แล้วก็มีระบบที่ช่วยเช็คว่าสินค้าชิ้นเนี้ยเป็นของแท้หรือของปลอม และสินค้าชิ้นเนี้ยโดนปลอมจากที่ไหน เป็นสินค้ากล่องไหนที่โดนปลอมนะครับ ถ้าหากสนใจรายละเอียดนะครับ สามารถติดต่อเราได้ข้างล่างนี้เลย และวันนี้ Packtica Packtip ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ